สวัสดีวันตรุษจีน วันนี้เราจะมาฉลองลาบเป็ดกันครับ หน้าตาน่ากินมากครับ เป็ดจากฟาร์มเลยนะครับเนี่ย เอามาจากฟาร์มเลย ได้มาก็ แล่เอาเนื้อออกนะครับ เอาเนื้อเป็นลาบกระดูกแล้วก็สับ
โทรศัพท์ใส่
ชิ้นไปต้มนะครับ แยกชิ้นส่วนนะครับ หนังก็เอาไปต้ม เครื่องในเนี่ยต้มหมดเลยครับ แยกชิ้นส่วนแล้ว
เราบอกแม่
แล้วก็มาสับเนื้อ สำหรับไว้ลาบ
บอกไอ้ขวดนมแล้ว
ไม่ต้องสับให้แหลกมากนะครับ สับเสร็จแล้วเราก็เอาน้ำต้ม ร้อนๆอยู่ในหม้อนะครับ ไปลวกให้สุกเลย ลวกสัก 2-3 น้ำนะครับ เอาที่ว่าให้มันสุก ลวกเนื้อเสร็จแล้วเราก็เอาหนังที่เราต้ม ขึ้นมาซอยนะครับ ต้มอยู่ประมาณ สักเกือบครึ่งชั่วโมงได้ ถ้าจะพอดีนะครับไม่เหนียว
ทีนี้มันก็มาร้านหนูเนี่ย
นุ่มนะครับอร่อย
ก็มาร้านหนู
แสดงไอ้ฟุกมันต้องมาเล่นแน่ๆเลยเนี่ยถึงได้หลุดอย่างเงี้ย
หลุดประจำ
อันเสร็จแล้วก็เราก็มาปรุงเครื่องกันเลยครับ
น้อยแซ่บน้อย
ผงชูรสใส่ไปเลย
อีก
ตามความชอบ
พอแล้ว
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่เยอะแซ่บเยอะ แล้วก็พริกป่นครับ ตามความชอบเลย
น้อย
ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย แล้วแต่รสนิยมนะครับ ปลา เพิ่มความหอมความเค็ม
ใส่ไปเลยของขวัญไปต้องกันเลย เกลียดมันซื้ออะไรมั้ย
ข้าวคั่วครับ
มันเดินหาอะไรไม่มันเดินหา
ใส่ไป ปริมาณจะเท่ากันกับพริก
เก็บเอาแก๊สให้หน่อยดิ
คนคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ
มะนาว ในกระเป๋าอะ
จากนั้นก็เติมด้วยมะนาว สักลูกนึง มีตามความชอบนะครับ แล้วแต่ใคร ชอบมากชอบน้อยความเปรี้ยวก็จัดไปเลยครับ
เกลือ
ใส่อยู่เด้อ
เสร็จแล้วก็ชิมเลยครับ รสชาติตามต้องการ
ไป
ฮะ
ชิม ไปบ่
ชิมชิมชิม
โอเค
พอ
เป็นเสร็จแล้ว
ใส่ผักเลย สุดยอด
แล้วก็ใส่หอมผักชีนะครับที่เรา เตรียมไว้แล้วเป็นอันเสร็จเลยครับ
ก็
ตอนสุดท้าย
เสิร์ฟได้ ยอด
น่าทานมากครับ ลาบเป็ดสดๆจากฟาร์มเลยครับ ดูหน้าตาครับ
ยอดเลย
ยอดมาก นี่ก็เสิร์ฟได้เลยครับ นี่ ชิม ลาบเป็ดต้มเป็ดครับกับแก้มอย่างดีเลย สุดยอด เฮงๆรวยๆรับตรุษจีนกันนะครับ สวัสดีครับผม